สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน FF7EC นะสำหรับวันนี้ก็ มี crossover FF13 นะ <laughs> ก็เป็น lightning ชุด lightning เลยแบบไม่แก้อะไรเลย หลายๆคนก็ชอบมั้งสำหรับคนที่ชอบ original ก็คงชอบนะ แต่สำหรับคนที่แบบ ไม่ชอบก็อาจจะ นิดนึงอ่ะ คือก่อนหน้านี้ก็พูดว่า ไม่ว่าจะ co กับ FF ภาคอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนปรับดีไซน์เข้าตัวละครนั้นนิดนึงเพื่อให้แบบว่า มันดูดีใช่ไหมแต่ปรากฏว่า อันเนี้ยมันไม่พอมันไม่ทำแบบนั้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ก็ง่ายไปเนาะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดู ซีรีส์เนียที่มัน co ใช่ไหมผมคิดว่ามันก็น่าจะ ไม่ได้ แก้อะไรมากมายเหมือนกัน เพราะว่ามันน่าจะแก้ยากอ่ะแต่ไม่รู้อ่ะมาดูรีวิวกันแล้วกัน โอเค แล้วก็มี วีนัสกอตเปลนะ เป็น หอก ultimate weapon ของซิดนะ โอเค เรามาดูนี่กัน นี่ก็คือชุด lightning เลยแบบไม่แก้อะไรเลยใช่ไหมอันนี้ไม่แก้อะไรเลยปะไม่แก้เลย ไม่แก้เลย มีแก้ผมสีผมที่ฝ้านิดนึง Lightning Glove นะครับ เป็นธาตุน้ำแข็ง ที่ 10 ที่ 6 ดาวบวก 1,080% แล้วก็ที่ 10 ดาว 1,340% นะครับ Ice Resist Decrease นะลดต่อยไปลด Ice Resist แล้วก็แถม Exploit Weakness ด้วยถ้า HP มากกว่า 70% ก็เป็น Main DPS Single Damage ธาตุ Magic น้ำแข็งนะ ก็ใช้งานได้ดีนะสำหรับใครที่ตามหานี้อยู่ใครยังไม่มีก็เป็นอะไรที่ดีมากนะ ก็ใช้ได้มันคุ้มแหละแล้วก็ส่วนชุดก็จะมีนี้ <coughs> Attack Stance Command Gauge 20% แล้วก็ HP 15% แล้วก็ Ability I Ability 30% แล้วก็อันนี้ Magic แก่น Physics Defense นะครับนะ 20% นี่คือดีเลยนะ ชุดธาตุน้ำแข็งแบบ DPS ในยุคปัจจุบันเลย ทีนี้ไปดูแอลิสกันบ้างแอลิสเนี่ยเหมือนจะเป็นชุด buff นะ ก็คือเป็น เพิ่ม Magic Damage Bonus นะครับ ที่ 6 ดาว Magic Damage Bonus นี่คืออะไร คือเพิ่ม Damage บรรทัดที่ 2 อ่ะ ตีเท่าไหร่แถมอีก 6 ดาวแถม 25% 10 ดาวแถม 30% นะ all ally นะครับ แล้วก็แถม ถ้าเกิด HP มากกว่า 70% จะเพิ่ม Physics Defense Pot High All Ally ทั้ง 6 ดาวและ 10 ดาวนะ แล้วก็แถมฮิวนิดๆหน่อยๆแล้วก็ <coughs> ครั้งแรกที่ใช้จะเพิ่ม Command Gauge 75% อันนี้มันใช้ดีในพวกBattle Ranking ที่มันชอบมี Penalty ให้ทำให้แบบ อะไรนะ ให้แบบ เกจมันขึ้นช้าๆใช่ไหมพอใช้นี้ปุ๊บปึ้ง เกจเต็มเลย แต่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ ก็ต้องระวังนะครับ อันนี้ก็เป็น boost heal เนาะ โอเคสำหรับแอลิสน่าจะเป็นตัว support 4 ATB คุ้มนะ Physics Defense All Ally แล้วก็อันนี้เป็นHealing Pot 35% กับ ATB บวก2เป็น Battle Begin อันนี้ก็คือดีอยู่นะ Healing 35% นี้มันไม่ซ้อนกับ skill heal อื่นนะ มันทำให้ heal แรงขึ้นไปอีกนะครับนะ ก็ ส่วนตัวคิดว่าก็ เป็นของที่ดีแหละ แต่ว่าส่วนตัวผม ไม่ชอบ การที่มันไม่แก้อะไรเลย เอาแบบเหมือนเปลี่ยนหัวมาใส่เฉยๆ มันรู้สึกมันง่ายไป ก่อนหน้านี้มันยังดูมีอะไรมากกว่านี้หน่อย แต่อันนี้ก็ <laughs> แต่ผมเชื่อว่ามีคนที่อยากได้ความ original แบบนี้อยู่เยอะเหมือนกัน ก็เพราะฉะนั้น ใครชอบก็กดนะ ส่วนใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องความสวยงาม แต่ชอบความเก่ง อันนี้ก็กดได้เก่งแน่นอน เพราะว่าอย่างของแอลิสเนี่ยมันก็ใช้ได้กับ ทุกทีม magic เลย นะ โอเค ก็สำหรับ EC ก็ อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าอะไร แต่ว่าเหมือนกับว่ามีแค่2ชุดไหม เหมือนจะไม่มีมากกว่านั้นเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับ ทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย